ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตร การประมง แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้บุญชูกะสิพามาเอางัวจากพยุงฟาร์มนะครับเนาะกะเอาเป็นว่าคลิปแข่งๆกันแล้วกันครับพี่น้องครับแม่ลูกหลายโคมหลายคูอยู่นะครับพร้อมกับงัวทองนะครับพี่น้องเด้องัวผูกับมีมาให้แล้วก็ที่เด็ดมีชุดตั้งฟาร์มให้เด้อครับพี่น้องครับอยู่ในคอกนี้มี4ตัวแล้วก็เป็นงัวตัวแม่นี่3ตัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์นี่ตัวหนึ่งนะครับ พยุงฟาร์มพิกัดเพิ่นอยู่ที่บ้านนาคาตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับก็อยู่ติดกับสี่แยกนาคาทางจะออกมาอำเภอนาดูนนี่นะครับพี่น้องเอาแม่ลูกเฟรมใหญ่มีมาให้ใครอยากจะได้หัวโล้นก็เห็นทั้งนี้3ตัวใหญ่ๆได้แหละครับผม ก่อนอื่นไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีปาบุญชูครับแล้วก็สวัสดีนะครับ FC ของช่อง Boonchoo Channel แล้วก็พยุงฟาร์มนะครับ มื้อนี้แขนๆครับ
ครับผม
เพราะว่า
เมื่อกี้
เพื่อนก็เอาไปส่ง อยู่นะครับบัดนี้มันก็เลยบ่ได้เต็มปานใด
ครับผม
นะครับก็ประมาณ10กว่าเบอร์นะครับผมแล้วก็มื้อนี้น้องสาก็มี
มี
ขุมมีเมามาฝากคือเก่า
ครับ
ค่ะ คุ้มมี3ไซส์เด้อค่ะ เป็นไซส์ S M L จากราคา550 บาทค่ะมื้อนี้จัดโปร490 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางค่ะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเป็นเบอร์ 0828709416 ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ 0927170886 ค่ะ
ครับผมเอาจากได้คุ้มจากได้เมากับโทษได้เด้อครับพี่น้อง 400กว่าบาทนะครับ
แม่ครับ แล้วกาพี่น้องถามว่าจักมือที่ฮอดค่ะบ่ติดเสาร์อาทิตย์หรือว่ามันส่งได้เลยนะครับมันก็จะอยู่ประมาณบ่เกิน2มื้อนะครับแล้วก็แต่ว่าถึงทุกท่านแท้แน่นอนครับ
ครับ
ส่วนงัวมื้อนี้มีแม่ลูก
ครับ
ลูกไปพรีเมียมแล้วก็ ที่เราเห็นอยู่เป็นแม่ท้องทั้งหมดนะครับ
เพราะรุ่นนี่แม่ท้องเนาะ
แม่นครับท้องทั้งหมดเลย
วันนี้คลิปนี้นี่สิมีปูบ่
มีครับ
เด็ดบ่
นี่ชุดแม่ท้องก็มีชุดแม่ลูกก็มีพิเศษไปก็นั่น ชุดตั้งฟาร์ม จังครับมื้อนี้
นี่นะครับพี่น้องเอามาหูแล้วราคาไปพร้อมๆกันเบอร์หนึ่งอยู่ไสครับ
เบอร์หนึ่งครับนี่ครับแม่สาวทองแรกง่ายๆนะครับ
เอาปูเลยครับพี่น้องตัวนี้หัวโล้นบักใหญ่เด้อครับสาวทองแรกเอาโอเคแล้ว
สูง150บวกครับ
ใส่150กว่าเด้อครับตัวบักใหญ่อันนี้ท้องจักเดือนก็พอได้
ท้อง6เดือนครับ
ครับ
KF68
ตัวนี้ท้อง6เดือนกับ KF68 เด้อครับพี่น้องเป็นหัวโล้นย่างงามเลยล่ะครับผม 6เดือน
นี่ครับ
KF68 สาวทองแรกเอานี่เบื้องหน้าตาเอานะครับเบื้องชัดๆพี่น้อง หน้าตา เล็บแข้งขาเอาบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้อง อยากได้ง้อใหญ่หัวโล้นนะครับมาเบิ่งราคาไปพร้อมๆกันตัวนี้พยุงจัดไปตั้งแต่เบอร์แรก
รุ่นนี้ก็แม่นสมัยเก่าเฮาขายได้กี่เนาะ ตอนท้ายที่แรกอยู่หน้าบ้านนะครับ
ครับผม
บ่แม่นที่ผิด10กว่าพุ่นนี่
พุ่นแล้ว
พิเศษมื้อนี้ จัดไปที่ 37,000 ครับ
พี่น้อง 37,000 อันนี้คืองัวประกันท้อง 6 เดือน
ประกันท้อง 6 เดือนครับ ไปเบิ่งท้ายมันครับ
อันนี้งัวสาว
นำเสนอครับ
ท้องแรกพร้อมดี
ท้องแรก
อันนี้สูง 150 กว่าพุ้นเด้อพี่น้อง ตัวบักใหญ่
เบิ่งท้ายครับ
เนาะครับ
ฮู้ครับ
37,000
37,000 ครับ
นี่พี่น้องครับ เอาเห็นเบอร์แรกแล้วผู้ใดบ่เสียดายเด้อครับพี่น้องเด้อ คันมีแบบนี้คัน 37,000 คันหลุด 4 มาแล้วหามาขายครับผม แบบนี้
เพราะว่าผมเห็นอยู่ตลาดก็ขาย 40,000 ขวบครับ เนี่ย รุ่นเนี่ย
ตัวแรก สายทำกำไรไปต่อได้เด้อพี่น้องครับ บอกก่อนเลย
และไม่พอ
เจ้าที่มีแถมโปรยังอีก
ส่งฟรีอีก 100 โล และหำอ่อนอีกหนึ่งถุงครับ
เออ นี่มีฮอดของแถมโปรส่งฟรีให้นะครับ นี่นะครับพี่น้อง เอาเบิ่งเอา ตำหนิบ่มีหยังแม่นบ่
ไม่มีตำหนิครับ ไม่มีตำหนิ ประกันตำหนิ 2 เดือน
เนียน
นะครับ
ประกันอีก 2 เดือนพี่น้อง
ประกัน 2 เดือนครับ ภายในประกัน 1 เดือนครับ
ครับผม นี่ประกันท้องให้นะครับ ท้องแรก เอาเบิ่งมุมนี่ ตัวแรกเบอร์ 1 นะครับ
ครับผม
วันนี้เบอร์ 2 ตัวนี้ก็ท้องแรกคือกันมั้งนี่
ตัวนี้เบอร์ 2 ท้องแรก 3 เดือนกว่า
อันนี้คือตรวจท้องให้แล้วเด้พี่น้อง
อันนี้ซาวแล้วเรียบร้อยครับ
ซาวแล้วเรียบร้อย ตัวนี้หนังหนาสีแดงเข้ม
แม่นครับ
ไซส์ก็เกือบ 150
ท้อง KF31
ท้อง KF31
145 ครับ ส่วนสูง
145 ได้เด้อครับพี่น้อง ดังโด่งๆ เลยล่ะ
แล้วก็ลืมบอกแม่เนี่ย ครับ คู่นี้เป็นสาย SK 520 นะครับแม่
ตัวแม่เขาเนี่ยสาย SK พัวหางบักใหญ่เลยเด้อครับ ตัวนี้ แดงเข้ม
หน้าตัวนี้ยังงามครับ
ท้องกับพ่อใดก่อน
ตัวนี้ KF31 ครับ
เอา KF31 นะครับเนาะ เออ ยืนดีๆ ลูก อ่ะ นี่นะครับเด้อ เอาปล่อยเลยครับ ให้มันยืนนิ่งๆ กัน จะได้เห็น เออ นี่ อ่ะ เบิ่งมุมนี่ยืนเท่ๆ แล้วพี่น้อง
สีแดงเข้มนะครับตัวนี้
ตัวนี้จัดไปอีกครับ
จัดไปอีก 35,000 ครับ
ตัวนี้ 35,000 ได้พี่น้อง อ่ะ สูงใส่ 145 เนาะครับเนาะ นี่แหละ บดจัดตะนายเลยครับผม นี่ หัวหางใหญ่ๆ
ยาวซ้ำประตูเลยครับ
เออ นี่
ยาวคักครับนี่
นี่ยาวเต็มประตูเลยนะพี่น้องเด้อ นี่
ยาวใหญ่ครับ
เอาเบิ่งเอาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้านะครับ นี่ สองตัวนะครับ สองตัวแล้ว อ่ะ อยากได้ก็มาเอานะครับ สองตัวใส่ใหญ่ สำหรับผู้ใดอยากยกสาม เดี๋ยวผมสิไอ้พาเหยาะจัดโปรให้อยู่เด้อพี่น้อง ตัวต่อไปเจ้าย่างหนาย่างลึกครับผม อันนี้เป็นเบอร์ 3 เด้อครับเด้อ เบอร์ 3 ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้อง 5 เดือนครับ
ท้อง 5 เดือนกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง 5 เดือนกับ KF68 ครับ
อ่ะ ตัวนี้ท้อง KF68 ลูกที่ใดครับนี่
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกคือกันนะครับเด้อ
งัวดูกหมูนะครับนี่ที่พี่น้องถามหาเลิกเบิ้งครับ
เลิกๆ นะครับเนาะ
ลึกๆ ครับ
นี่หนังหนาๆ
สวย
นมบ่ติง
ท้อง 5 เดือน
เขาได้เฮ็ดบ่ฮะ
เขานี่คือเขาเฮ็ดครับ
เขาน่าจะเฮ็ดเด้อครับพี่น้อง
แม่น
เออ นี่เขาเฮ็ดเบิ่ง
เขาเฮ็ดบ่แม่นเฮาเฮ็ด
เออ เขาเฮ็ดนอกต่างๆ เลย
อันนี้
เออ
อันนี้คือบักพร้าวไงที่ว่าก่อนมันบ่มีอีหยังนะครับ มันเป็นงัวบราห์มันที่เขาเอิ้นมัน
ครับ
มันหมายถึงความสมบูรณ์ของงัว
ครับผม
นะครับ ความอ้วน นี่ครับ บราห์มันเตี้ยครับ
เออ นี่เด้อ อ่ะ เบิ่งเอา สูงก็ 140 เท่าไหร่บุนี่ เอาหางใหญ่ๆ นี่แหละครับผม
คันบ่ติดกระทบกะสิประมาณนี้นะครับ บราห์มันเสือกพวกเลือดสูงๆ แน่นะครับ
เออ นี่ ตัวนี้หนาๆ ลึกๆ นี่ครับ อ่าง
ใหญ่ครับ
ๆ สูง 140 กว่าเด้อครับ ตีตามให้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้
เอาเด็ดๆเลย
32,000 ครับ
ตัวนี้ทั้ง 32,000 หนึ่งพี่น้อง ประกันท้องให้นะครับเนาะ
ประกันท้องครับ
เลือกเอา นี่ เล็บเบิ้งเอา แผ่นหลังเบิ้งเอาใกล้ๆนี่แหละครับผม ประกันท้องให้นะครับ 32,000 35,000 37,000
แม่นครับ
ได้หัวโล้นมีแต่ใหญ่ๆ บักพร้าวใหญ่บักคักเลยตัวนี้ สีด้านนี้ก็บ่ปานบ่ด่างดอกครับผม เลือกเอานะครับเนาะ เบิ้งมุมไกลๆ บัดนี้ สามตัว บัดนี้ถ้าโปรพิเศษสามตัวยกชุดนี่ล่ะ
เอายกชุดนี้ครับ
เออ สามตัวซื้อสามได้หกนี่แหละ
ซื้อสามได้หก เอาสวยๆแบบงดดราม่างดต่อรองครับ
เออ
งดดราม่างดต่อรอง
ครับผม
อยู่ที่
เออ
110,000 บาทครับ
110,000 คือท้องสุโตเด้อพี่น้อง หัวโล้นสุโตนะครับ 110,000
ยังบ่พอใจครับ
เดี๋ยวเด้อ ซูมเบิ่งหน้าแล้วกดดัน กดดันแล้วก่อน
ยังไม่พอใจ
เจ้าจะเหลียวหาพี่เลี้ยง เห็นบ่ แฮกเกอร์ตี้
มันต้องเหลียวหาพี่เลี้ยงดิ
แฮกเกอร์ตี้โดนสอก
ผมเอาแบบ
ซุปเปอร์เล็กเลยว่า เอามัด
บ่ได้เบิ่งซุปเปอร์เล็กครับ
เออ นี่
เดี๋ยวผมจะจัดให้พี่น้องแบบสดๆกันเลยครับ
เอาแบบศอกเดียวหลับเลยแหม
แบบหนักๆเลยครับ
กดเจียงขี้เรียกด่วน เอาสดๆนี่แหละพี่น้อง
สดๆครับ เอาสดๆ บ่มีหมกเม็ดครับ
ซุปเปอร์เล็กกับซุปเปอร์เล็กเถาะ เจอพยุงเข้าไปดอกนี่จัดมาเลย <laughs> เราก็คำนวณก่อนพี่น้อง กดดันจักหน่อย
เอาไหมครับ ว่าหันคำนวณผิด
110,000
110,000 คำนวณผิด
เออ
99,000 ครับ
บ่ถึง 130,000
สามตัว 99,000 ออกค่ารถเองครับ
เอ้ย คือว่าท้องสุโตนี่พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆพร้อม ท้องแรกสุโตพร้อม เอาบ่เอากันแล้วแต่พี่น้อง
99,000 ครับ
เออ เรากดดันให้แล้วนะครับเนาะ
ผู้ใดต่อใส่ 95,000 บ่ขายครับ
บ่ขายเด้อพี่น้อง ก็ 99,000 นี่แหละลดให้แล้วนะครับ เอาพ่อเอาเด้อพี่น้อง ชุดนี้
นี่ครับชุดนี้ครับ
สามตัว
99,000 บาทครับ
นี่เงินแสนสำเนียงว่าหกตัวมิดเป็นบาบันใหญ่ซ้ำ
ถ้าแยกนะครับ ก็คือราคาตามนั้นครับ
เออ ถ้าแยกเอาราคาตามที่บอกไป ถ้าผู้ใดยกนะครับ
99 ครับ เลขสวยครับ
99 เลขสวยๆ เอ้า นี่แหละ ถือว่าคุ้มนั่นแหละ เห็น 8 นาทีได้สามตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเนาะ โอ้ รถหกล้อเจ้าคืองามเถอะวะ รถหกล้อของเจ้าบ่นั่น
แม่นครับ
เต้
นี่แหละครับ เสียมาจัดโปร
ฮะ อย่าบอกเด้อ
เสียมาจัดโปรครับ
เออ จัดโปรอย่างเนาะปะเนี่ย
ท่านใดสนใจติดต่อไปเลยนะครับ
โอ้ เอาผู้ใดได้รถหกล้อสิพาขายรถหกล้อ เฮ้ย จัดโปรอีหยัง เอาต่อไปเบอร์ที่ 4
เบอร์ที่ 4 ครับ แม่ลูก
อันนี้แม่ลูกดังโด่งโด่งนะครับพี่น้อง อ่ะ แม่บักใหญ่
ครับ ลูกช็อกโกแลต แม่สมมุติตันครับ
ลูกช็อกโกแลตจักเดือนแล้วครับ
ประมาณ 4 เดือนครับ
4 เดือน แม่ใส่กับหุดตัน
แม่นครับ
แม่นี่ 150 กว่าเด้อพี่น้อง
ชึบ
เออ นี่ลูกช็อกโกแลตงามๆนี่แหละ 5 เดือนกว่า ใส่ช็อกโกแลตจักเดือนแล้วบัดนี้แม่เพิ่น
ได้เดือนกว่าสิเข้าเดือนที่ 2
เดือนกว่าสิเข้าเดือนกว่า งัวลูกใดครับ
งัวลูกสองครับ ตัวนี้ตัวที่สอง
งัวลูกสอง
ถ้าติดท้องทางไหนกับตัวที่สาม
เออ
นั่นแหละครับ
เอาโปรแบบซุปเปอร์เล็กสับศอกอีกก็นะบัดนี้
ซุปเปอร์เล็กสับศอก
เออ ดอกเดียวจอดเลย เอามา ราคาเดียวเลย อย่าหาเว้าดูบัดนี้
36,000 ครับ
นี่ 36,000 ใหญ่ๆ นี่แหละครับผม อ่ะ 36,000 พี่น้องจะได้ลูกเทพแล้วก็แม่ใหญ่นะครับ เอา
ว้าวครับ ชุดนี้ฟ้าวโทรครับ
ว้าว
ผมบอกเลย
พี่น้องเด้อ นี่
ออกค่ารถเองครับ
อันนี้ออกค่ารถเอาเด้อครับพี่น้อง
แล้วกะมีอันบอกพี่น้องอย่างหนึ่งว่า
ครับผม
ช่วงนี้งัวคันมันฉี่ไหลฉี่หยังมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะมันกินหญ้าอ่อนหญ้าฝน หญ้าเกี่ยว
ครับ เอา 36,000 ได้คมใหญ่เลยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
แต่ลูกก็เท่าใดแล้ว เอาดูเอา ใครชอบแบบนี้นะครับ อ่ะ มาเอา น่าสนครับพี่น้องครับ 36
150 บวกครับ
ครับผม เออ ฮ้องไว้ที่ 15 เพราะฮ้องอยู่นี่ก็ได้ อ่ะ 36 ใส่ 150 กว่าไปหลายแล้ว ต่อไปเบอร์ 5 ครับบัดนี้ โอ้ เบอร์ 5 นี่แข็งๆ ลูกตัวแม่คือกันเด้อครับ
เบอร์ 5 ลูกแรกนะครับนี่
ลูกแรกเดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกตัวนี้
เป็นลูกของ KF68 แม่ผสมพริกแดงครับ
ลูก KF68 นะครับตัวนี้
ย่อยครับหนัง
ลูกแรก ย่างแดงย่างเข้ม แล้วก็ผมเทเบิ่งความแข็งนะครับ ความโบดเบิ่งเอาหางเบิ่งเอา สีซ้ายขวากับบ่ปานบ่ด่าง
บึกครับ
ไหลมาใส่แม่ให้ เออ แม่ก็ 140 กว่า
45 บวกครับ
45 บวกนะครับ
สดๆ ครับแม่
นี่พี่น้องเบิ่งคมนี่เด็ดเลยล่ะ แม่ทับไปครับนี่
แม่ทับแล้วครับ ทับพริกแดงไว้แล้วครับ ผ่านแล้วเรียบร้อย
ใส่พริกแดงผ่านแล้ว อันนี้เบอร์ที่ 6 เอ้ย 5 เด้อพี่น้อง
ครับ เบิ่งท้าย เบิ่งหนอก เบิ่งขาครับ
พี่น้องเบิ่งให้เบิ่งเงาหางของลูกตัวนี้นะครับเด้
ง่ายครับ
ยางเต็มยาง
อันนี้สีแดงเข้มนะครับ บ่มีด่าง
ตัวจริงนี่สีแดงเข้ม จัดมาอีกครับบัดนี้
35,500 ครับ
35,500 พี่น้องครับ นี่ได้ลูกหนาๆ ใหญ่ๆ นี่แหละ
โอ้ย เหลือใจแต่ตะกี้เนาะ คันจังซี่ไหม
โอ้ย ตะกี้มัน 60,000 กับญาติ
คมละ 60,000 แล่นตำกันอยู่คนก็ได้
เบิ่งแผ่นหลังลูกครับ บ่มีปาน บ่มีด่าง งวดลูกแรกสดๆ อยู่พร้อม เออ นี่หาเอา ตำหนิไม่มีนะครับ นี่เบิ่งเอานะครับเนาะ เออ เดี๋ยวสิไล่มาเบิ่งทาง
แม่เขาอ้วนนะครับ แม่กะ
แม่สีกับบ่ปานบ่ด่างนะครับเนาะ คมใหญ่คือกันครับ ได้ลูกย่างแข็งเลยล่ะ นี่ มาเอาเลยนะครับ นี่ แข็งอันตัน ต่อไปสิพาเบิ่งคู่ที่
เบอร์ 6 ครับ
เบอร์ 6 เป็นแม่เฒ่าโบดนะครับพี่น้องครับ
ลูกล็อกกี้นะครับ
ลูกล็อกกี้ ลูกตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
แม่ผสมทองแดง
แม่นี่ 150 กว่าเด้อครับ
แม่นครับ 150 บวก
ลูกล็อกกี้จักเดือนแล้ว
ได้ 4 เดือนครับ
4 เดือน แม่ใส่ทองแดงไว้หลายปานใดแล้ว
แล้วงัวทุกตัวอยู่นี่ฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยไปถ่ายเลยนะครับ
อ๋อ นี่นะครับ
พี่น้อง บำรุงยาถ่ายพยาธิก็ฉีดไปแล้ว
โบดทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ
ลูกเนี่ยก็สูง 130 กว่า 34 35 น่าจะได้ประมาณนี้
แม่นครับ แม่กับแม่ลูกแรกครับ
ลูกแรกพร้อม แม่ก็ทับให้แล้ว
เบิ่งแม่ที่สูงกว่าผมบ่ได้เลย
แม่น แม่สูงใหญ่เด้อครับ ตัวจริงๆ นี่พี่น้อง สูง 150 กว่า จัดไปอีกครับ
เต็มระบบครับ
เต็มระบบเลย
29 ครับ
เดี๋ยวนะ คู่นี้ไหม
แม่นครับ
คู่นี้พี่น้องจะเชื่อบ่ถึง 30,000 ครับ เบิ่งเอา
29 ครับ 29
29 เด้อครับเด้อ
29,000 ออกค่ารถเองครับ
นี่ คู่บักใหญ่ 29,000 ออกค่ารถเอานะครับเนาะ นี่แหละ อันนี้ความบักใหญ่เลยนะครับ ตัวจริงๆ นี่พี่น้อง อ่ะนี่ขอบหูดำ
โปคือโปครับบ่มีแนวอื่นครับ
ทั้งแม่ทั้งลูก
ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
นะครับเนาะ
เบื้องหนังเบื้องขาครับใหญ่
แข้งขาใหญ่เล็บบ่มีปัญหาดอกครับผม นี่เลือกเอานะครับ นี่ ใหญ่ๆนี่แหละ29,000ครับผมอันนี้เบอร์6นะครับพี่น้อง อ่ะเบอร์6นะครับเนาะ ต่อไปสิพาเบิ้งเบอร์7เบอร์7นี่ก็ถือว่าแดงจัดอีกคู่หนึ่ง
แม่ลูกครับสวยๆเลยครับนี่
นี่นะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อครับนี่พี่น้อง
เลือกแม่กับเลือกคักเบิ้งแม่ครับ ลึก
อันนี้งอลูกแรกมั้งเนาะ
แม่ครับ
นี่คู่นี่แดงจัดเด้อครับพี่น้อง อ่ะลูกเป็นโบดนะครับ
แม่ก็145 140บวกครับแม่140
อันนี้คือตีต่ำๆให้140บวกแต่เกิน140แล้วล่ะแม่เพิ่นนี่
ครับแม่ลูกงามๆเลยครับนี่
นี่มึงโตแม่เพิ่นนะครับแดงจัดนะครับลูกจักเดือนแล้วลูกพอไดครับ
แม่นี่ยังไม่ได้ถามเลยนี่กำลังขึ้นนี่มั้งครับกำลังขึ้นนี่
แม่ท้องว่างกำลังขึ้นอยู่พี่น้อง
กำลังขึ้นครับลูกก็จะประมาณ2 สิเข้า3 เดือน
ลูกจะเข้า3 เดือน
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตจะ3 เดือน
ตัวเมีย
เอาแม่ท้องว่างครับพี่น้องลูกตัวแม่นะครับ
สวยๆครับ
อ่ะคู่นี่จัดไปอีกครับบัดนี้
คู่นี้ดิจัด
โปรแบบพิสดารก็เก่ากันนะเอาแบบพิสดารไปเลย
พิสดารก็เก่าเอาแบบว่า พ่อแล้วฟ้าวๆด้วยครับ แต่ว่างัวมัน30,000กับใครดีมันเป็นงัวแดงลูก
จะบอกนะว่าเจ้าขายรอด30,000เอาอีหลีดิ
พิเศษ
จะบอกนะอีหลี
เดี๋ยวสิว่า ธรรมดาไปครับ 25,500ครับ
นี่25,000หนึ่งพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่า25,000ได้ลูกเท่าไหร่ลูกตัวแม่แดง
ลูกตัวแม่บักไงเด้อครับนี่
แล้วก็แม่ก็ใหญ่เนาะครับเนาะ
บ่แม่นงัวไทยนะครับบามัน
แม่นบรามันลูกบ่มีตำหนิบ่มีปานบ่มีด่างพร้อมเดี๋ยวมันไปเล่นน้ำมูหุ่นพี่น้อง นี่แหละมาเบิ่งเอา นะครับ <coughs> นี่ นี่นะครับ นี่ลูกตัวยางมาอยู่นี่นะครับเนาะ นี่
ครับ
นี่แหละ25,000พี่น้องได้ลูกตัวแม่ตัวนี้นะครับ นี่แหละเบิ่งเอา ดูเอาเลยนะครับเนาะ เปิด25,000ผู้ใดเสีย27,000ก็ให้มาโลดครับนี่
<laughs> เอาไปขายผู้จะไปต่อครับ
เอา
ได้แท้ครับ
นี่
25,500ออกค่ารถเอง
ครับผมออกค่ารถเอา
ครับผม
ตัวต่อไปครับบัดนี้
มีรถบริการตัวต่อไปเป็นชุดตั้งฟาร์มครับ
ตั้งฟาร์มอยู่นี่ผมเห็นตัวแม่สาว3ตัวกับตัวผู้ตัวหนึ่ง
แม่นครับ
มีหล่นธรรมชาติพร้อมดิตัวใหญ่ดิพี่น้องตัวจริงๆนี่
อันนี้ตัวใหญ่เลยครับงอ7-8 เดือน
ว่าน่าจะ8 เดือนไป50 เดือนประมาณนี้แหละ
ครับ
สูงกับไส้เฉลี่ยประมาณ130เลยครับแต่ละตัว
อันนี้คือใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วตัวนี้ตัวผู้ตัวเดียวตัวแดงเข้มๆนี่แหละครับผม
เป็นพอพันธุ์อันนี้ลูกสติงเลยครับ
ลูกสติงเล็เป็นพอพันธุ์แล้วก็งอโบดสุดโตนะครับเด้อใส่ประมาณ130นะครับ8 ถึง 10 เดือนประมาณนี้แหละดีบ่ดีบ่ถึง10 เดือนจักโตสมุนละ
แม่นครับงอท่านประมาณ8 เดือนครับ
ประมาณ8 เดือนนะครับเฉลี่ยพี่น้อง
แม่นครับ
ใส่ประมาณ130แล้วก็เป็นง้อหัวโลนสุดโตนะครับตัว
เป็นบามันนะครับ เป็นไทยขี้แก่น
ตัวผู้ในล้นธรรมชาติพร้อมเด้พี่น้อง
แม่นครับ
ตัวที่สองในเห็ดเขา เป็นพ่อพันธุ์อ่างลึกๆ จัดไปครับชุดนี้
ชุดนี้คันตีแยก
เออ
ตีแยกกับตัวละ 15 นะครับ ตีแยกตัวละ 15
เออ สามตัวนี้เป็นตัวแม่ แต่ตีรวมสี่ตัว
ยกสี่ตัว
ครับผม
45,000 ครับ
มันถือตัวละหมื่นเท่าไหร่วะ <laughs> ว่ามันเกินหมื่นสุดตัวเลยดิพี่น้อง
เกินครับ
15,000 หมื่น เอา
15,000 ก็เป็น 60,000 ครับ
แม่น
แต่ผมจัดให้ 45 ครับ
45,000 คืออันนี้สามตัวนี้ตัวแม่เด้อครับเด้อ ใส่กับประมาณ ตีซะว่า 130 นะครับเนาะ นี่
เฝ้าโทรครับ เฝ้าโทร
เฝ้าโทร 45
อันมากชุดนี้ประมาณงัวไทยหน่อยกระลองกองแกงนะครับ เป็นงัวบราห์มัน เป็นลูกแม่ เป็นลูกหลอดก็มีครับ
เป็นลูกบราห์มัน บราห์มันลูกผสมนะพี่น้อง ครับ ชุดนี้ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตำหนิไม่มีนะครับ เป็นโบสสุดโต ได้ตัวแม่สาม ตัวผู้ตัวหนึ่ง เอาไปตั้งฟาร์มได้เลย ได้ตัวผู้ไปคุ้มฝูงฟาร์มนะครับ
แม่นครับ
เออ มีหยังอีกบ่ครับ
อันนี้ซื้อ 40,000 กว่าได้ ซื้อ 45 ได้สี่ตัวงามครับนี่
เออ นี่
มีฝากครับ ฝาก ฝาก
ฝากวะ
ฝาก 6 ล้อครับ
ไอ้หลีติ
แม่นครับ
รถผู้ใด
รถผมนี่แหละครับ
อ๋อ ฝาก เราสิเห็นอีหยังกับรถไปพี่น้องเดี๋ยวท่านหูจักดิ
อันนี้
ไม่ไม่ตัวนี้
อีซูซุนะครับ
ครับผม อีซูซุ เออ
อีซูซุ NQR 150
โอ้ นี่
150 ครับ
โอ้ เนี่ย
ทำคอกแล้วเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน
คือเอาไปตลาด
ยางเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดหกเส้น
ครับผม
ความยาวอยู่ที่ 6 5 เมตร ถึง 6 เมตร
รถปีใดครับนี่
รถปี 48
เจ้าสิขายทันทียังไง
ขายครับ ใครสนใจ เอาไปใช้งานได้ครับ
ขายหกล้อ เอกสารครบวันทอง
เอกสารครบพร้อมโอนครับ
นี่แหละทะเบียนพี่น้องครับ ป้ายเหลืองๆ นี่ครับ นะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ เออ นี่นะครับเด้อ บริเวณภายในเราจะมาขายรถหกล้อกันนะครับ เออ
เอฟซีงวดก่อนขายปิกอัพครับ
ขายปิกอัพ
ขายปิกอัพ
บัดนี้มาขายหกล้อพี่น้อง
แม่น เลยถามหาอยากได้เลยจัดให้ครับ
ครับผม นี่จัดให้ เดี๋ยวผมถ่ายมุมกว้างให้เบิ่งนะครับ เอา รถสภาพดีนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใด
เครื่องแน่นติ๊กครับ และพิเศษไปก็นั่นเป็นป้ายเหลืองครับ
เออ
รถป้ายเหลืองนะครับ
นี่
พร้อมใช้งาน พื้นเป็นพื้นเหล็กครับ
พื้นเหล็กบ่
แม่นครับ
ไม่อยู่พี่น้องค่ะสภาพนี่
อันนี้เป็นพื้นเหล็กนะครับ
เออ
ทางในนี่เป็นพื้นเหล็ก
โอ้ พื้นแบบนี้เลยบ่
บ่ นี่ครับ เป็นเหล็กนี่เป็นเหล็กตีนเป็ดเขาเอิ้น
ตรงไหน เหล็กตีนเป็ด
ทั้งหมดนะครับ แผ่นปูนี่
โอ้
อันนี้มียางอีก รองยางอีกรอบนึงแล้วก็มีผ้า
รองอีก
คือพร้อมใช้งานครับ
ครับผม
อันนี้รถพยุงเอามานี่ใส่ประมาณเดือนหนึ่ง
เอามาได้ประมาณเดือนหนึ่ง ใส่เดือนหนึ่ง
แม่นครับ ใส่ประมาณเดือนหนึ่ง
นะครับ
จากนั้นผู้ใดสนใจก็สามารถไปได้ครับ เพราะว่ายางกับเปลี่ยนใหม่หมดทุกเส้น
ยางเปลี่ยนใหม่ให้ดูเถอะ
แม่นครับโครงเหล็กมื้อนี้ก็เฮ็ดใหม่หมดครับนี่
นะครับ ครับผม เออ พยุงเสียว่าเท่าไหร่ฮะนี่คันนี้
คันนี้เปิดไว้ที่ 47 ครับ
470,000
470,000 ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานแล้วก็ราคาพร้อมโอนครับ
ครับผม ราคาพร้อมโอน
ครับผม
อ่ะ นี่เด้อครับพี่น้อง เอา อยากได้ก็มาเอานะครับ รถก็บ่น่าจะมีปัญหาหยังแม่นบ่ครับอยู่นี่
บ่มีปัญหาครับ รถเครื่องยนต์ หรือว่าพวกหยังบ่มีปัญหาใดๆครับ
ครับผม อ่ะ เบิ่ง
เพราะว่าพยุงเฮ็ดเสริมพวกเนี่ย พวก
ครับ
อิหยังมาแล้วสำหรับบรรทุกแล้วครับ
เออ
อันนี้สำหรับบรรทุกแล้วเรียบร้อยครับนี่
ก็ถือว่าเอาไปใช้งานได้เลยพี่น้อง
แม่นครับ ตอนนี้ เอาไปใช้งานได้ครับ
อ่ะ 47 ผู้ใดอยากได้มาเอา สภาพดีมาเบิ่งก่อนก็ได้พี่น้อง มาลองขับก่อนก็ได้
แม่นครับ มาลองขับ มาลองเบิ่งครับ
เออ นี่แหละครับผม
ไฟหมู่นี่ก็เฮ็ดใหม่ให้หมดเลยนะครับ
โอ้ อ่ะ เบิ่งมุมกว้างๆเอา นี่
ยาวครับ ยาวยาว
ยางยาวด้วยครับ ขนรอบนึงแบบได้จักตัวเอา
อันนี้ที่พยุงใส่มาคันเป็นงัวท้อง ได้อยู่ 17 ตัวครับ
แต่ว่าขันงัวสาว
ท้องใส่ใหญ่เด้
แม่น
แม่ลูกก็สิอยู่ประมาณ 11 12 คู่ครับ
ถ้างัวสาวน่าจะ 20 ขึ้น
งัวสาว สาวใส่
20 30
ราคาบ่เกิน คันราคาบ่เกิน 20,000 กะเกือบ 20
แม่น
ได้สูสี
คันชุดตั้งฟาร์มมันก็ 20 กว่าแท้ๆเลย
เพราะว่ามันกว้างแล้วมันหันไขว้กันได้ครับ
ครับ
คันมันแคบเนี่ยมันสิเรียงกันแถวเดียวบ่ แต่ว่าบัดนี้มันกว้างนี่มันสิหันใส่กันได้
ครับ
อดีตเอาไปใช้งานได้ 100% ครับ แล้วเป็นรถป้ายเหลืองแล้ว แล้วก็
ครับ
ทุกอย่างเฮ็ดไว้ให้แล้ว คือพร้อมใช้งานได้เลยครับ
อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง
แล่นได้ทั่วประเทศนะครับนี่
วิ่งได้ทั่วไทย
วิ่งได้ทั่วประเทศครับ เพราะว่ารถคันหนึ่งที่พยุงซื้อมาก่อนหน้านี้ มันแล่นได้บ่เกิน 100 200 โลใช่ไหมครับ มันขึ้นเขาขึ้นหยังบ่ได้ แต่นี่สบายมากครับ เครื่อง 150 ครับ อีซูซุ
อีซูซุเครื่อง 150
แม่นครับ นะครับ ตัวนี้อะไหล่ซ่อมหาง่าย มีปัญหาหยังมาอะไหล่ตัวนี้หาง่ายครับ
ครับ
ตัวนี้บอกเลยว่าหาง่าย เพราะว่าพวกช่างพวกหยังที่เพิ่นแนะนำว่ารุ่นเนี้ยทนอึดแล้วก็ใช้ดีครับ ลองมาเบิ่งครับ มาเบิ่งได้
อ่ะ นี่นะครับ ผู้ใดหารถหกล้อไปหาขนงัวควายอยู่กะมาเอาได้ครับพี่น้องครับ ในห้าง เอ้า ก็น่าจะมีให้แค่นี้เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ